ไอลิง
ห้ามทำหนึ่งแรง
เดี๋ยวลองขึ้นให้
ไหน โอ้มันหนักไปบนน่ะ
เนี่ย มันมีเยอะ
โอ้ โอ้มีควันขึ้นหัว ควันขึ้นหัว อันนี้ทำอย่าง ว่านั้น อุ้ยต้องหวีผมด้วยนะ
ได้ต้องมีผมด้วย
ไกลๆเลย
ใช่ใช่ก็เป็นแบบ
มีใครทอดไปเนี่ย
เอาแบบ เอาอะไรมาทา
อย่ามองไปได้อะ
ไม่ใช่ยามอง โน้ตไป
ไม่มา
เอาแบบทรงอย่างแบดใช่ไหม
เอาอย่างมาทา
ไม่เอาอะไรมาทา
อย่ามอง
เอาแบบหล่อๆใช่ไหม
เอาเลย
ได้ ให้
หมดแล้วหมดโควต้า
ช่างตัดผมนะพี่นะ ยังไม่ตัดผมมัน
รอแป๊บนึงนะ
เป็นหนึ่งแน่
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหาหน้าด้วย
โอ้ย ไปเยอะนะ
คุณเต้น
เอาอย่างมาทาไหน
แป้ง
จะอย่ามองนะ
เชียร์ ท่าที่สอง
โอ้ยอะไร
ท่าที่สองก็หวีผม
มีผมเลย
เอ้ย
มันไม่เห็นอ่ะ
หันกระด้างก็เด้อ
กล้องมันไม่เห็นอ่ะ
ไม่ใช่ทำแบบนี้
อ่ะ
หวีผม ไปอย่ามอง ตึงตึง
เจ๊ม้อย
อืม อืมอืมอืม อืมอืมดู ดูดูดู แต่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  ดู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  ดูดู
อย่ามองมาได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเอาอย่ามองมาทาอย่างไง
แล้วก็อยากใส่วิกผมนี่คือวิกผม โอเค ข้อที่10หวีผม
อุ้ย อุ้ยแล้ววันนี้ไอลิงไปกี่โมงที่บ้านกี่โมง
หวี หวี
กลับบ้านกี่โมงกลับบ้านนอนนี่
หวี หวี โอ้
โอ้
ย
โห
โอ้ยสนุก ทำ อะไรวะ แค่แป้งไปเลย ตึงตึงตึง
แล้วไอลิงมาใส่แต่งหน้าน่ะน่ะ น่ะมาใส่มาทาลิปอะปากบะแดงอ่ะ อะ
หนูไม่ต้องทาก็ได้ ผมได้
เอาอย่างมาทา
ไม่ได้เอาอะไรมาทา แค่หวีผม
เรื่องจริงนะมันเย็นๆนี่เหรอ
อ๋อก็ แค่น้ำ
น้ำแต้วว่ะน้ำอย่างมันเหนียว
เอ้า ก็น้ำถูมือ
อย่ามอง
ไม่ใช่ น้ำจันคอ โอ้ยอยู่น้ำมาด้วยเหรอ
โอ้ยไหน ยาแก้ไอเดี๋ยวยาแก้ไอมาทานี่
ไม่ใช่
เอาอย่างมาทา
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
สีไหน
สีนี้
สีไหนสีนี้
สีขาวกับ
ก็แม่นแล้วเหรอ ยาอย่างมาดู
ได้ไหน
ไหน
เนี่ย
น้ำยาล้างมืออ่ะ
ใช่
ทำยังไงมา
โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จละ
แป้งก็ตาระวังแบบก็ตานะ
ได้เอาทรงผมอะไรอีก
อ๋อ ยังตัดทรงผมได้หลายรอบ
ได้เดี๋ยวเรา
เอาอย่างไร
ทำให้
แล้วของเล่น
เอามาเนี่ยทำให้
ไม่ อ๋อ อืม
ได้ลองพื้นให้
ต้องพื้นอย่างไรผมจะแต่งหน้า
อ้าวก็ลองพื้นแบบนี้
โอ้ใส่ทำแล้ว
เต่าตื้อ เตะน้ำ
หน้าขาวหมดแล้ว
ไม่ได้ เอาใส่ต้ม ไม่น่ามาตก
อืม
ได้ อย่าพึ่งนะคะ
ดูสิ
เดี๋ยวเราพึ่งให้ หัวตั้งตั้ง
หมดละแป้งตัวหมดละ ได้ซื้อใหม่ละ
ได้เสร็จแล้ว
ชุดละ
ใช่
เออหมดแล้วยัง
ใช่
หมดแล้วยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ยัง
นี่เอาอย่างมาใส่ ใส่ได้ป่ะ
ไม่ได้ เสร็จแล้ว
โอ้มีไหน
นี่
โอ้ยรุดแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่ได้ ไง ไอ้นี่เอานี่อยู่เลยเอาที่ห้ามผมแบบนี้
โอ้ของตัวนะแก
ของไม่มี จ้า
โอ้
เสร็จได้แล้ว
แต่ว่าหมดหรือยัง
ยัง เดี๋ยว
โอ้ยหมาน้อยโดนแกล้ง โอ้ยอันนี้หมวกไข่
หมวกหนูไง
นี่อันเล็กนิดเดียวไปใส่ได้ว่ะ
ได้สิ
ป้าเดี๋ยวก็กลับแล้วเนอะ
เออได้ปิดละ
โอ้คนหนึ่งฮะ
เขาแต่งหน้าแบบดำดงไง
ไม่ได้เดี๋ยวนี้หนูไม่ออก
หืม
แต่งหน้ามัน
แต่งให้เย็นนี้ออก
เออแต่งให้ยังดีบอกไปเลย
เย็นนี้กลัว ถ้าดึงออกเย็นนี้ไม่ได้ยินลูก
นี่ได้ซื้อสายใหม่มันเนาะ
ไม่อย่างไรไป
สายมัน สายมันได้ไม่เอาออกก็มันมาไข่ดอง
มันหักอ่ะ
หัวมันตก
เอาตัวอย่างมาเลย
ฝากเขาซื้อรถอันนั้นเอาซื้อที่มันแพงแล้วมันใจกันได้
ไม่เอาแล้วลูกพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วไปไปจะกลับแล้วไปฉี่
นี่ ปลานะ
ไปฉี่
ฝากรถนั้น
ไป
เออได้เล่นแล้ว
ไปฉี่